สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนอื่นต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่านนะคะพี่น้องค่ะ หลังจากที่ห่างหายลงคลิปให้หลายมื้อหลายเว็น ยายวันก็ยุ่งยากลำบากอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ เรื่องชีวิตลำบากเอาไว้ก่อน เอาโชคลาภเฮาก่อนนะคะพี่น้องเนาะ เลขใบแดงค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่เข้าสามตัว งวดนี้เอามาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมจ้ะพี่น้องจ้า เลขบ่หลายหางนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเพื่อนๆอาจสิเห็นอยู่เนาะจ้า เลขใบแดงนี่ เข้าเจ็ดสามสามเจ็ดแล้วก็เข้าสามตัวนำ งวดนี้เพิ่นให้เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดเก้า แล้วก็แปดศูนย์เด้อจ้ะพี่น้องจ้า เลขสองตัว เลขสามตัวหลักร้อยก็สิมี หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดศูนย์ สองเจ็ดเก้า แล้วก็สองเจ็ดศูนย์ สองแปดเก้า แล้วก็สองแปดศูนย์ หลักร้อยใส่สองกับใส่หนึ่ง แต่ยายวันอ่า ปั้นหนึ่งนะคะหลักร้อย เพื่อนๆจับหลักร้อยหนึ่งไปเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ต่อไปเป็นหวยใบเขียวค่ะพี่น้องค่ะ ใบเขียวนี่งวดที่แล้วนี่ก็เข้าเลขสี่หาง แต่ว่าเลขบ่ชนกัน เลขบ่ชนกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ บ่ฮู้ว่าใบใดสิหลุดเด้องวดนี้เด้อ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลสำหรับหวยใบเขียวนี่ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ หกห้า แปดหก เจ็ดหก แล้วก็เก้าห้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านค่ะพี่น้อง ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมจ้ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปหลายมื้อก็สิคัดเอาเน้นๆเด็ดๆมาฝากมาตอนมาแบ่งปันคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ถึงสิยากเวียกยากงานยุ่งยากกับคนป่วยกะกลับมาลงคลิปให้คือเก่าแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเด้อสิพยายามลงให้ซุมื้อเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้ อันนี้เป็นเลขงวดที่แล้วหลุดเด้อจ้ะพี่น้องเด้ออันสำหรับท่านนี้งวดนี้ตามต่องวดตามกันใหม่งวดที่แล้วนี่เข้าค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วนี่เข้าอยู่ค่ะเจ็ดสามสามเจ็ดขอโทษขออภัยค่ะเว้าผิดเว้าถูกเลขเพิ่นสิมีอยู่แปดหางแปดตัว ตัวนี้ก็บ่ชนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ขอพิเอ่อพิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มักเลขเลขใดชอบเลขใดก็พากันซื้อกันจัด ตัวเด็ดตัวเน้นก็ว่ากันไปค่ะพี่น้องค่ะขอพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาเป็น เอฟ ซี กลับมาเป็นเพื่อนๆกำลังแรงใจกันคือเก่าเด้อจ้าเด้อรวยรวยรวย